ก็สวัสดี ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมซาวนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการอัปเดต เบราว์เซอร์นะครับ ของ Internet Explorer นะครับ ให้มันเป็นตัวใหม่นะครับ ซึ่งตัวใหม่นี้นะครับมันก็จะเร็วกว่าตัวนี้ Google นะครับ แต่ก่อนเนี่ยตัวนี้จะช้ามากนะครับ เดี๋ยวลองไปอัปเดตเลยนะครับ กดเข้าไปเลย ใครที่ใช้ Windows 10 ก็ง่ายหน่อยนะครับ โอเคครับ กดเข้าไปเลยครับ ปึ๊บ นี่นะครับ แล้วเราจะทำการ อัปเกรด นี่ครับ EDGE นะครับ ไปเลยครับ เราก็นี่ครับเนี่ย เป็นของ Microsoft นะครับเนี่ย เรากดดาวน์โหลดเลยนะครับ หรือเราจะเข้าไปในนี้ก็ได้ ไป ก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็ สำหรับใครที่ใช้ Windows 7 Windows 8 นะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยก็จะมี Windows 8.1 8 7 Mac ก็มีนะครับ Android ก็มีเนาะโอเค กดโหลดเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ Windows 10 นะครับ ก็อันนี้เป็นเงื่อนไขนะครับ โอเค กดเลยนะครับ Thank you รันเลยครับ กดรันเลย ก็ กำลังติดตั้งนะครับ ก็จะ ตัว Internet Explorer ก็จะเร็วกว่าเดิมนะครับ เวลาโหลด มันก็จะโหลดเร็วนะครับ โหลดเร็วแล้วก็เวลาเราเปิด YouTube เนี่ย เสียง ที่เราฟังมันจะ เพราะกว่านะครับ มันจะแน่นกว่า เสียงมันจะดังกว่า Google นะครับ โอเคครับ เราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับทำการ อัปเดตหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็จะทำการอัปเดตนะครับ หน้าตามันก็จะดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่ครับ เราทำการอัปเดต จากตัวเดิมนะครับ เป็นตัวใหม่แล้วนะครับ โอเค เก็ตไป อันนี้ก็ เรามีอะไรใหม่ใหม่ก็เราก็ สามารถไปดูได้ เนี่ยตอนเนี้ย เนี่ยมีอะไรใหม่ๆ ฟีเจอร์ใหม่ๆ เพราะมันให้เราทำการล็อกอินเข้าไปนะ แต่ว่าเราไม่ล็อกดีกว่าเนาะ ปิดเลยดีกว่า โอเคครับ นี่หน้าตาใหม่ๆ เห็นไหมครับ ก็จะเร็วกว่าเดิมครับ เร็วมาก อันนี้เขาบอกว่า มีอะไรใหม่ๆนะครับ เนี่ย ก็ลองไปอ่านดูนะครับ เนี่ย สามารถติดตั้ง ว่าอะไรได้ เป็นแอปก็มีนะครับ โอเค เสียงก็จะดังกว่าที่เราฟังใน Google ธรรมดาตัวเนี้ย จะดังกว่าเดิมนิดนึง นะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเค เราทำการ อัปเกรดแล้วนะครับ อันนี้ก็เอามาใส่ตรงนี้ ก็โอเค ล็อกไว้ นี่ไว้เดียวกัน โอเคครับ แล้วแต่จะใช้ตัวไหน